โอเคสวัสดีครับ วันนี้จากที่เราได้สั่ง สั่งคันไปนะครับ เมื่อวันสองวันที่ผ่านมา วันนี้วันที่ห้าครับ ของถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูว่าสินค้า อาจจะจะสมบูรณ์ หรือว่าจะเสียหายหรือว่าจะไม่ตรงปกนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง นี่ครับ จากแพ็กเกจที่ส่งมานะครับ คือเป็นกล่องเลย กล่องเบ้อเริ่มเทิ่มเลยครับ โอเค เริ่มแกะเลยดีกว่า คันราคาแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท บอกเลยครับว่าถ้าเราคิดว่า เราจะไปหวังว่า action หรือ sense มันจะดีเท่ากับราคาหลักพันน่ะ มัน มันเป็นไปไม่ได้ครับ ขอแค่มันใช้งานได้ครับ ตกได้ก็คือโอเคละนะฮะ ที่ซื้อมาก็คือเห็นว่ามัน มันสะดวกครับ ห้าท่อนก็สามารถพับใส่ในรถมอเตอร์ไซค์ได้นะฮะ เป็น bubble เปล่าๆโอ้โห bubble เพียบเลย ของข้างในมีแค่นี้ นี่ครับ ขนาดประมาณ ประมาณ สี่สิบ เซนได้ฮะ สี่สิบ ลองวัดดูครับ สามสิบแปด ครับ สามสิบแปด เซน นี่นะฮะ น่าจะใส่กับใต้เบาะรถได้เดี๋ยวมาเช็คกันว่าสินค้าจะสมบูรณ์ไหมนะนี่ครับ ท่อนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับ ห้าท่อนครับ ครบ เดี๋ยวเช็ค เช็ควงไกด์นะครับ เช็คไกด์ก็คือสมบูรณ์อยู่ ใช้ได้ครับ ไกด์มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวครับ อืม ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกครับสำหรับ คนที่ต้องการความสะดวกนะครับ แล้วก็ มีงบค่อนข้างจำกัดนะฮะ ผมจะลองประกอบดูนะครับว่ามันจะแน่นตรงข้อต่อมันจะแน่นหรือเปล่านะ นี่ครับ อ่าผมผมบอกเวทก่อนเวทที่ ซื้อมาครับ มันเป็นเวทเดียวนะครับ เวท เวทอยู่ที่ สี่ขีดสิบครับ ก็ถือว่าไม่อ่อนไม่แข็ง แต่ว่าของจริงไม่รู้จะแข็งจะอ่อนหรือเปล่า ใส่ไงวะเนี่ยด้านนี้ นี่ถือว่าแน่นนะเนี่ย ตกปลาแว้นนั้นไม่น่ามีปัญหา ตกไซโลนี่ต้องไปวัดกันอีกที นี่ครับ แล้วก็ท่อน ท่อนปลายนะครับ คัน ก็ถือว่าหนักนะ นี่ครับ สวยใช้ได้เลย ร้อยเจ็ดสิบบาทครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากมาย ตกได้ก็คือพอแล้วครับ นี่ ให้ผมวัด วัดความยาวดูว่ามัน เท่าไหร่นะ ร้อยเจ็ดสิบห้าเซน เดี๋ยวผมจะประกบกับลอกดูครับ เดี๋ยวไปเอาลอกก่อน เดี๋ยวผมจะประกบกับลอกนี่เลยครับ ได้ว่าพิกซี่เลยนะครับ คันร้อยเจ็ดสิบบาท ลอกห้าพันหกพัน ดูครับ นี่ครับ ใส่ได้เหมือนกันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวอาทิตย์อาทิตย์นี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปลองใช้งานดูว่า อ่า จะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเราจะมา ลงคลิปแล้วเล่าให้ฟังอีกทีนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ถ้าชอบคลิปคลิปนี้นะครับ ก็ฝาก กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ ให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ